ตามข่าวสารกันต่อนะครับ โอ้โห เรียกน้ำย่อยกันหน่อยครับ MVP อีกแล้ว Man of the Match อีกนัดหนึ่งสำหรับเดอะหมุนอันโตนี่อันโตนี่อันโตนี่ โอเกมเมื่อกี้ครับ อันโตนี่ปั่นโค้งสวยๆครับ ยิงลูกแรกให้กับเรอัลเบติสแล้วก็ได้ MVP นะครับ เดอะหมุนอันโตนี่ปีกจอมเทคนิคครับ ซึ่งเรอัลเบติสครับยืมตัวมาจากแมนยูประเดิมประตูแรกกับทางเรอัลเบติสได้เรียบร้อย พร้อมรางวัล Man of the Match เป็นนัดที่ 2 ติดต่อกัน เดอะหมุนอันโตนี่แข้งแซมบ้าวัย 24 ปีครับ สตาร์ตัวจริงใช้เวลา 10 นาที เบิกสกอร์จากจังหวะเก็บตกบอลหน้าเขตโทษนั่นแหละครับ ก็คลุกคลีกันถูกสกัดแล้วแต่งเข้าซ้ายปั่นโค้งๆใกล้ๆครับ เสียบเสาไกลในศึกลาลิกาสเปนบุกไปเยือนเซลตาบิโก้เมื่อกี้นะครับ นับว่าเป็นประตูแรกของอันโตนี่ในสีเสื้อของเรอัลเบติสครับใช้เวลา 2 เกม ภายหลังสัปดาห์ก่อนลงเล่น 72 นาที รับรางวัล Man of the Match บุกเสมอแอตเลติกบิลเบา 2-2 เกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ นอกจากเปลี่ยนสกอร์แล้ว อันโตนี่ยังถูกผู้จัดเนี่ยโหวตให้เป็น Man of the Match อีกครั้งครับ แม้ครึ่งหลังทีมของมานูเอล เปเยกรินีหรือว่าเบติสนั้น โดนเซลตาบิโก้พลิกแซง 3-2 ฉะนั้นของเดียโก้ยอเรนเต้บวกอีกประตูให้เบติสทิ้งห่างตั้งแต่ครึ่งแรก แต่ว่าครึ่งหลังเซลตาบิโก้รัวคืนจากฟรานเบลทรานครับ คาบี้โรดิเกรสแล้วก็วิลลิออสเบรดแบ็กนะครับ ฉะนั้นของ อันโตนี่ครับกล่าวขณะรับรางวัล Man of the Match โดยผลงานนี้ทำให้เบติสจบอันดับ 10 ในลาลิก้าครับ อันโตนี่บอกว่า เราเริ่มต้นเกมได้ดี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเข้าใจได้ยาก เราต้องเปลี่ยนแปลงทัศนคติและพัฒนาขึ้น เราต้องรักษาฟอร์มให้ได้ตลอดทั้งเกม เราต้องกลับไปปรับปรุงในสิ่งที่ทำได้ไม่ดี เพื่อพยายามเก็บ 3 แต้มนัดหน้า เป้าหมายเราคือการโฟกัสไปทีละเกม ไม่ว่าคู่แข่งจะเป็นใครเราไม่ยอมแพ้นะครับ โอ้โห อันนี้คือสิ่งที่เดอะหมุนอันโตนี่ครับ ได้เปิดใจหลังจากที่ ยิงประตูได้นะครับ แล้วก็ได้ Man of the Match MVP อีกนัดหนึ่งนะครับ โอ้โห อะไรมันจะ เหมาะเจาะเหมาะเหม็งขนาดนั้นนะครับ ออกจากแมนยูได้ดีทุกคนอย่างนี้หรือเปล่า มันเป็นคำพูดจริงหรือไม่จริงนะครับ โอ้โหยิงได้แล้วนะ ลงเล่นเป็นเกมที่ 2 ให้กับเบติสครับ เดอะหมุนอันโตนี่ไม่พลาดนะครับ ประเดิมประตูแรกเรียกขวัญกำลังใจได้ละ เกมแรกก็ได้ assist นะ แล้วก็ได้ MVP Man of the Match เกมนี้ก็ได้ MVP Man of the Match แล้วก็ได้ประตูอีกลูกหนึ่งนะครับ ไม่ทำให้ผิดหวัง ต้องบอกว่าไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของเดอะหมุนอันโตนี่เนี่ยก็ติดตามฟอร์มอย่างต่อเนื่องนะครับ อาจจะไปโชว์ของที่ลาลิกาสเปน ใครจะไปรู้เนาะของดีแบบนี้ จากนั้นของอันอาลีครับล่าสุดถอดชื่อของบ๊อบบี้ฟิมิโนออกนะครับหลังเซ็นกาลิโน ฟราบิซิโอโรมาโนลูกพี่ใหญ่นะครับก็เปิดเผยว่าอันอาลีสโมสรในซาอุดิอาระเบียครับ ล่าสุดถอดชื่อของโรเบโตฟิมิโนออกจากเกมลีกหลังได้กาลิโนมาเสริมทัพอ้าวอย่างนี้ทำไงครับเนี่ย ปีกแซมบ้าย้ายจาก FC ปอโต้มาอยู่ในตะวันออกกลางด้วยค่าตัว 50 ล้านยูโรเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังคว้าแชมป์ลีกฝอยทอง 2 สมัย ทางด้านของบ๊อบบี้ฟิมิโนหมดสัญญากับลิเวอร์พูลเมื่อปี 2023 ก่อนย้ายมาอยู่กับอานาลีแบบไม่มีค่าตัว โดยเขาลงเล่นไปแล้ว 59 เกมพร้อมทำไป 18 ประตูกับอีก 12 แอสซิสต์ถือว่าใช้ได้เลย ยังไงก็ตามครับล่าสุดโรมาโนบอกว่าฟิมิโนในวัย 33 ปี จะไม่สามารถลงเล่นในซาอุดิโปรลีกได้นะครับเพราะถูกกาเลโนย้ายมาแทนตำแหน่งเรียบร้อยนะครับ อย่างนี้ก็ไม่ได้ลงเล่นหมดสิทธิ์คำสร้อยในเกมลีก ตอนนี้เขาจะสามารถเล่นในศึกเอเชียนแชมเปี้ยนลีกได้นะครับ ก็คือได้เล่นรายการนี้เพียงรายการเดียวเท่านั้นได้มีหลายสโมสรเริ่มทำการทาบทามตัวของฟิมิโนออกไปร่วมทีมแล้วนะครับ กลับมาลิเวอร์พูลดีหรือเปล่านะครับ สัก1ปีกำลังดีเลยนะสำหรับบ๊อบบี้ฟิมิโน ถือว่ากำลัง เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เล่นเกมลีกที่ซาอุดิโปรลีกแล้วแบบเนี้ย สถานการณ์มันก็คลุมเครือดีครับ ทีมอื่นอาจจะให้ความสนใจก็เป็นไปได้ ไปต่อกันที่แฮร์รี่เคนครับล่าสุดแฮร์รี่เคนบอกว่าเขายังมีความสุขยังแฮปปี้กับบาเยิร์นนะ ไม่พูดเรื่องค่าฉีกสัญญาแล้วกันนะครับ แฮร์รี่เคนครับปฏิเสธที่จะพูดเรื่องค่าฉีกสัญญาที่เพิ่งถูกรายงานออกมาก่อนหน้านี้แต่ก็ยืนยันว่าเขาแฮปปี้มีความสุขกับบาเยิร์นมิวนิกเป็นอย่างยิ่ง สัปดาห์นี้มีข่าวเกี่ยวกับค่าฉีกสัญญาของแฮร์รี่เคนในวัย 31 ปีโดยหากเขาต้องการย้ายออกจากบาเยิร์นเนี่ยก็จะมีค่าฉีกสัญญา 65 ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ถึงอย่างนั้นครับหลังจบเกมที่ชนะเวเดอร์เบรเมนครับเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาแฮร์รี่เคนยืนยันว่าตัวเขามีความสุขกับเสือใต้บาเยิร์นเป็นอย่างยิ่งแม้จะไม่ได้ให้คอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับค่าฉีกสัญญาก็ตามครับ แฮร์รี่เคนก็ได้เปิดใจกับสกายเยอรมันเขาบอกว่า สิ่งที่ผมพูดได้คือผมแฮปปี้กับบาเยิร์นมากนะแต่ไม่มีคอมเมนต์ในเรื่องเงื่อนไขนั้นหรอก แฮร์รี่เคนครับยังพูดถึงชนะเหนือเบรเมนบอกว่า เป็นเกมที่ดีอีกเกมจะมีเกมยากๆตลอดทั้งฤดูกาลผมอยากรับผิดชอบหน้าที่นั้นและช่วยให้เกมเปิดกว้าง ฤดูกาลนี้ก็เป็นแบบนั้นมาแบบ ซึ่งนับว่าดีนะผม enjoy กับการได้ลงสนามร่วมกับเพื่อนๆ ส่วนตัวผมนั้นยังต้องพัฒนาได้อีกยาวๆเหมือนจังหวะที่ยิงด้วยซ้ายแต่พลาดไปในเกมนี้แต่เป็นเรื่องที่ดีแหละที่ทำประตูได้ แฮร์รี่เคนครับทำไปแล้ว 72 ประตูกับอีก 22 แอสซิสต์จากการลงสนาม 73 เกมตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับบาเยิร์นเมื่อปี 2023 แล้วก็ยังไม่มีท่าทีว่าฟอร์มจะ drop ลงเลยนะครับฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆดีวันดีคืน รอยาวๆรอคว้าแชมป์กับทางบาเยิร์น ไปดูกันที่ทางด้านของแฮร์รี่แม็กไวร์กันหน่อยครับโอ้โห แม็กไวร์เราแข้งผีต้องแก้ปัญหาฟอร์มในบ้าน บวกกับเลี่ยงโดนนำก่อนนะไม่เอาแบบนี้ แฮร์รี่แม็กไวร์กระตุ้นแมนยูครับจะเป็นต้องแก้ปัญหาฟอร์มอันย่ำแย่ในโอลด์แทรฟฟอร์ดให้ได้ รวมถึงเลี่ยงการเป็นฝ่ายโดนคู่แข่งเนี่ยบุกมานำก่อนเสมอ ความพ่ายแพ้คาบ้านต่อคริสตัลพาเลซในสุดสัปดาห์ก่อนถือว่าเป็นการพ่ายแพ้คาบ้านนัดที่ 7 ในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ และพวกเขาตามหลังก่อนอีกครั้งในเกมเอฟเอคัพที่เลสเตอร์บุกมาเยือนเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา แมนยูไนเต็ดครับโดนแฟนบอลโห่ตอนพักครึ่งแต่สุดท้ายพวกเขาก็ได้เซ็กเซ่ตามตีเสมอและประตูปัญหาของแม็กไวร์ก็ช่วยให้แมนยูปีศาจแดงแซงชนะไปได้ ถึงยังไงก็ตามครับกองหลังทีมอังกฤษอย่างแม็กไวร์ยอมรับว่าพวกเขาจำเป็นต้องแก้ปัญหาฟอร์มอันย่ำแย่เวลาเล่นในโรงละครแห่งความฝันก็คือโอลด์แทรฟฟอร์ดบ้านตัวเองและต้องเรียกความมั่นใจกลับมาเมื่อลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลทีมตัวเอง เมื่อถามว่าอโมริมทำทีวีในห้องแต่งตัวพังอีกหรือเปล่าแม็กไวร์ก็ตอบพร้อมรอยยิ้มบอกว่า วันนี้ไม่มีทีวีนะ ไม่หรอกเขาจะเย็นในตอนพักครึ่งอโมริมเขาพูดเรื่องแท็กติกและเขาบอกว่าเราต้องทำประตูถัดไปให้ได้แล้วเราจะคว้าชัยชนะซึ่งก็พิสูจน์แล้วว่าเขาพูดถูก เขาเชื่อว่าเราเปลี่ยนจังหวะของเกมได้และเราก็ทำแบบนั้นเขาส่งกานาโชลงสนามมาแล้วก็เพิ่มความเร็วให้กับเกมบุกของเราอีก แน่นอนว่าการเริ่มเกมในโอลด์แทรฟฟอร์ดจะเป็นแบบนี้ไม่ได้ ผมว่าผลงานในโอลด์แทรฟฟอร์ดมันแย่มากจนเพื่อนๆอาจจะเสียความมั่นใจ ในการลงสนามต่อหน้าแฟนบอลและอะไรทำนองนั้นแหละ เป็นสิ่งที่เราต้องหาทางแก้นะ เพราะถ้าเราอยากจะเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จก็ต้องทำให้การมาเยือนที่นี่เป็นงานที่มันยากและครึ่งแรกเนี่ยมันก็ไม่ดีพอ แมนยูจะไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์และเอเวอร์ตันก่อนจะกลับมาเล่นในรังเหย้าคือบ้านตัวเองพบอิปสวิชทาวน์วันที่ 26 กุมภาพันธ์ แม็กไวร์ก็บอกต่อบอกว่า เราพูดกันถึงเรื่องนั้นนะแน่นอนว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราชี้ชัดได้ ไม่อย่างนั้นเราคงปรับแก้กันไปแล้วผมว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่เรากระเสือกกระสนคว้าชัยได้และเพิ่มความเชื่อให้คุณได้เล็กน้อยแต่ในตอนนี้ พอเราเสียประตูก่อนซีซั่นนี้เรามีเกม comeback ได้บ้างไหมล่ะ พอนักข่าวบอกว่าพวกเขาเนี่ย comeback กลับมาชนะเซาแธมป์ตันเมื่อเร็วๆนี้แม็กไวร์ตอบว่า นั่นคงจะเป็นแค่ครั้งเดียวในฤดูกาลนี้มั้ง เราต้องหยุดเสียประตูก่อนถ้าคุณเล่นฟุตบอลไหลลื่นของคุณไม่ได้แล้วฟอร์มก็ไม่ดีคุณก็ต้องรักษาสกอร์ที่ 0-0 ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะคุณรู้ว่าเรามีนักเตะที่จะช่วยเปลี่ยนโมเมนตัมของเกมได้แน่ๆแต่ตอนนี้นะเราพบกับความกดดันเพียงแค่สักหน่อยนึงเมื่อไหร่ก็ตามเราก็จะเสียประตูตลอดและนั่นไม่ใช่เรื่องที่ดีพอที่เราจะต้องมาเจอ อันนี้คือสิ่งที่แฮร์รี่แม็กไวร์ครับได้ออกมาเร้าแมนยูต้องแก้ปัญหาฟอร์มในบ้านต้องดีกว่านี้ เลี่ยงโดนนำก่อนไม่เอานะครับโดนนำก่อนนี้ไม่ work ไม่เอา ฝากไว้ด้วยครับสำหรับรักล้นใจรางวัลล้นมือกับ U Score 365S ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ไปได้นะครับมีแอดนำหน้าด้วย กิจกรรมเริ่มวันที่ 1 ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้ครับเดือนแห่งความรัก Love Month นะครับ แจก iPad Air M2 20 เครื่องนะครับแจกเงินรางวัล 10,000 บาท แล้วก็ 20,000 บาทเนี่ย มากกว่า 40 รางวัลก็ไปสุ่มรุ้นรางวัลกันได้นะครับ ใครสนใจก็จัดไม่สนใจก็ไม่ว่ากันในส่วนนี้เดือนแห่งความรักแจกหนักแจกแรง ขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารในรอบดึกแบบนี้ครับทุกท่านคนมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เพราะว่าพยายามคัดสรรข่าวสารเอามาให้ฟัง เดอะหมุนอันโตนี่อย่างเงี้ยได้ MVP อีกแล้วได้ Man of the Match อีกแล้วครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเอาเรื่องจัดเลยนะกำลังโชว์ฟอร์มแบบดีๆเลย ที่ลาลิกาสเปนกับเรอัลเบติสนะครับยิงประตูได้อีกแล้ว ยินดีด้วยกับเดอะหมุน นะแล้วก็ข่าวสารอื่นๆก็พยายามคัดสรรเอามาเรียกน้ำย่อยเรียกออเดิร์ฟให้กับพี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลทุกท่านทุกคนนะครับผมฝันดีราตรีสวัสดิ์ ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการรับฟังข่าวสารทุกๆวันนะครับ